ครับวันนี้ผมจะพามาเก็บผักเนงิงนะครับ นะครับผักเนงิงครับ นะครับ คนเกาหลีเขากินกันนะครับเนี่ยนะ ครับ ถ้าผมเห็นเออเขาขายเต็มกาดนะครับเนาะ ถ้วยขนาดนี้เนาะ ถ้วยขนาดนี้ก็ประมาณ หมื่นวอนนะครับเนาะหมื่นวอนก็ประมาณสามร้อยบาทบ้านเราน่ะ เมืองไทยนะครับ ครับเก็บง่ายๆครับ ผักนี่มันหอมนะครับเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับหากมันเหมือนหากโสมอ่ะ นะหากมันครับ ถ้าเอาแกงกับแกงยังผักสีเสียดกินนะครับล้ำ หีบน้ำครับกินจะฉุนหน่อยแต่ก็ล้ำนะครับเนาะ ล้ำไปแบบหนึ่ง นะครับผักเนงิง ภาษาเกาหลีนะครับเนาะ บ้านเราก็คล้ายๆกับผักสีเสียด มันจะออกช่วงเดือน มีนาเมษานะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้มันล้ำละ คนเกาหลีเขาไปทำกิมจิกันลวกกับน้ำพริกกัน นี่นะ ทำกิมจิ โอเคนะครับ